สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้มาด่วนมาฟ้าวแล้วครับ ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ก็ เพิ่งได้ตัวเลขครับจากหลานสาวเด้อครับเด้อหลานสาวเมืองเกาหลีเนาะครับเนาะครับ เลข ลับเฉพาะของเพิ่นล่ะครับ ครับสูตรด่วนๆฟ้าวๆล่ะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับเลขของหลานสาวเมืองเกาหลีครับ หลานเจลำไยล่ะครับ ครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อเอาไปจับไปบายเบิ้งครับผู้ละบาท2บาทพ่อได้ค่ากับข้าวกับน้ำครับ ครับเบิ้งคลิปนี้ก็เบิ้งเพื่อความเพลิดเพลินล่ะครับครับ เพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับบ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับครับเพิ่นส่งมาให้ครับ ปล่อยของเพิ่นไปครับ ครับกดไลค์กดแชร์แชร์ไปเรื่อยๆครับแชร์ไปให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขหลานสาวเป็นลาวพัฒนาครับ งวดวันจันทร์ที่5ล่ะครับวันจันทร์ที่5กุมภาเนาะครับเนาะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักล่ะครับ ครับก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ฝากความรักไปให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ ก็อย่าลืมล่ะครับกดไลค์กดแชร์ล่ะครับครับเน้นย้ำเนาะครับเนาะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดครับกดติดตามครับกดติดตามไว้เด้อครับเด้อครับขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทางช่องก็บ่มีหยังมาตอนมาฝากล่ะครับ ก็มีแต่ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อเอามาตอนมาฝาก FC สุผู้สุคนครับครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะครับมันสิบ่ทันครับ ครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ ครับนี่เป็นเลข หลานสาวเด้อครับเด้อหลานสาวเกลำไยครับทางช่องเกลำไยพารวยพุ่นล่ะครับ ครับเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะครับตัวเลขของเพิ่นครับ อันนี้เป็นเลขหลานเมืองเกาหลีล่ะครับเลขเมืองนอกเด้อครับเด้อครับ ครับเพิ่นส่งตัวเลขมาให้ก็เพิ่นก็ให้รูด8เนาะครับเนาะ รูด8ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ละบาท2บาท ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับ ครับสำหรับผู้มักครับผู้ขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อครับผ่านไปเลยครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับ เสี่ยง ทุกผู้ทุกคนแหละครับ ครับ ก็สิได้ลงให้ FC เบิ่งแหละครับมันส่งมาตัวน้อยเนาะครับเนาะก็สิบ่เห็นตัวหน้าตัวตากันครับ สำหรับตัวเลขครับ งามๆมาจากเมืองเกาหลีแหละครับ ทางช่องเจลำไยแหละครับ นี่ครับทางช่องเจลำไยครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับ มาใหม่ๆสดๆล่ะครับ ครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 5ล่ะครับ เป็นงวดประจำวันจันทร์ที่5แล้วครับเนาะ ตัวเลขงามๆครับ เดี๋ยวเอาให้ FC เบิ่งครับเดี๋ยวลงตัวเลขให้เบิ่งครับ อยู่หั่นล่ะครับ เดี๋ยวเอาตัวเลขให้เบิ่ง สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ผู้ละบาท 2 บาท จับเบิ่งครับ เป็นลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ครับ งวดประจำวันที่ 5 วันที่ 5 เนาะครับเนาะ วันที่ 5/2 นะครับ เดือน 2 ครับ 67 67 ครับ ครับ แล้วรูดครับ สำหรับตัวเลข ก็รูดไปที่ 8 ครับ รูดไปที่ 8 นะครับเนาะ รูดเลยครับ งวดก่อนของเพิ่นก็แตกสะแตกไส้ครับ เข้าหมดครับ 44 แต่ว่าทางช่องเชียงยาพาเลาะก็บ่ได้ลงเด้อครับเด้อ งวดก่อนน่ะขอโทษขออภัยครับ รูดไปที่ 8 ตัวเดียวครับ จับคู่ สำหรับเลขจับคู่ เลข 3 ตัวก่อนนะครับเด้อ เอาเลข 3 ตัวไปก่อน 3 ตัว เลข 3 ตัวก็มี 8 8 1 8 แล้วก็ 1 3 8 8 5 1 ครับ 851 แล้วก็ 8 8 3 8 อันนี้เป็นเลขหลานเจลำไยครับ ทางช่องเจลำไยพารวยพุ้นล่ะครับ 838 8 5 8 ตัวสุดท้ายมีหกคู่ครับ 3 5 8 มีหกคู่ เก่งหมดคู่เพิ่นว่าครับ รูดไปที่ 8 แล้วครับ เลขสองตัว สองตัว เลขสองตัวมีอยู่สี่คู่ครับ สี่คู่ด้วยกันครับ เลขสองตัวมีอยู่สี่คู่ 83 83 83 85 85 35 35 35 ตัวสุดท้ายครับ เป็นเลขเป๋าของเพิ่นล่ะครับ 88 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับเลขชุดนี้ก็เพิ่นเพิ่งส่งมาครับ เพิ่นเพิ่งส่งมาเด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นเน้นตัวใดแน่ ก็เน้น ตัวเน้นของเพิ่น ตัวเน้นก็มี 83 85 35 88 ครับ เก่งหมดคู่ตัวแหละครับ อยู่นี่ครับ ครับ 81 ครับ สำหรับเลขชุดนี้ครับ เป็นงวดวันที่ 5 นะครับเด้อ ครับ งวดวันที่ 5 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเก่งของเพิ่นครับ ครับ กลุ่มไปครับ รูดไปที่ 8 ครับ รูดไปที่ 8 นะครับเด้อ ครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับ วันที่ 5 เด้อครับ ครับ เป็นเลขหลานเมืองนอกล่ะครับ หลานเมืองเกาหลีครับ ส่งมาให้ใหม่ๆ สดๆ ล่ะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงล่ะครับ ครับ สำหรับตัวเลขของเราก็มีความเสี่ยง งามๆ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับผู้มักนะครับ ผู้ขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ ผ่านไปเลยครับ ครับ ทางช่องก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ การพนันมีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขงามๆ ครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ เน้นย้ำครับ เอาไปโชคไปหมานนำกันครับ สำหรับมื้อแลงนี่แหละครับ ครับ คือสิทันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ งามๆ เด้อครับเด้อ 83 85 35 88 นะครับ สำหรับเลขมีอยู่สี่คู่ครับ สำหรับเลขสองตัวครับ หนักไปทั้งสามตัวนะครับเด้อ ครับ จั่งรวยเร็วเพิ่นว่าครับ สองตัวมันนานรวยครับ เอาสามตัวไปเลย รวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ลาพี่ลาน้องแล้วครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ